ประวัติ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงปู่อิ่ม เดิมชื่ออิ่มวุฒิพงศ์ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2460 ตรงกับปีมะเส็ง แรม 7 ค่ำเดือนอ้าย ที่บ้านยางค้อม ตำบลยางค้อม อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรของนายแพทย์เอี่ยมวุฒิพงศ์ กับนางนิ่มวุฒิพงศ์ เมื่อหลวงปู่อิ่มอายุครบ 17 ปี ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2477 ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร โดยพระครูรังสรรค์อธิมุต เป็นพระอุปัชฌาย์ณวัดยางค้อม โดยในช่วงวัยเด็กของหลวงปู่อิ่ม ท่านมีโอกาสได้รับใช้ใกล้ชิดพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ อันเนื่องด้วยจากท่านเป็นหลานแท้ๆของพ่อท่านคล้าย โดยพ่อท่านคล้ายมักจะเดินทางมาหาญาติของท่าน ซึ่งก็คือครอบครัวของหลวงปู่อิ่มอยู่เป็นประจำ ทำให้หลวงปู่อิ่ม ในขณะที่ยังคงเป็นฆราวาส ก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ซึ่งเป็นทั้งครูอาจารย์ และเป็นญาติผู้ใหญ่มาตลอด จนสามารถจดจำคาถาและเคล็ดวิชา ทั้งยังเชี่ยวชาญด้านสรรพเวทและยาสมุนไพร รวมทั้งยังได้ร่ำเรียนวิชากระสุนคด ซึ่งเป็นหนึ่งในเคล็ดวิชาของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท และตัวท่านก็ยังมีส่วนร่วมในการร่วมสร้างพระอุโบสถวัดทุ่งนาใหม่อีกด้วย จนเมื่ออายุครบ 20 ปี ตรงกับปีพุทธศักราช 2480 ท่านจึงได้อุปสมบทโดยมีพระอาจารย์ปลอดวัดนาเขลียง เป็นพระอุปัชฌาย์ณวัดยางค้อม หลวงปู่อิ่มได้ครองสมณเพศเป็นเวลา1 ปี จึงได้ลาสิกขาออกมา เพราะจำเป็นต้องไปช่วยพ่อแม่ทำสวนตามวิถีชีวิตปกติของคนทั่วไป จนกระทั่งหลวงปู่อิ่มท่านอายุล่วงเข้าสู่วัยปีที่ 69 ท่านจึงสละทางโลกและบวชอีกครั้ง เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 ในสมัยรัชกาลที่ 9 โดยมีท่านพระครูชาวนาพิธาน เป็นพระอุปัชฌาย์ ณ วัดยางค้อมจังหวัดนครศรีธรรมราช และครองสมณเพศตลอดมา ในปีพุทธศักราช 2536 หลวงปู่อิ่มจึงได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งนาใหม่ตำบลยางค้อม อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่เนื่องด้วยอายุของท่านที่มากขึ้น ท่านจึงสละยุติการดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสลง แต่ก็ยังคงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสกิตติมศักดิ์จวบจนปัจจุบัน นอกจากนี้ท่านยังคงเป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันได้เป็นอย่างดี หลวงปู่อิ่มเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเมตตาสูง ท่านใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่าย อย่างสงบสุขโดยความสมถะมาโดยตลอด